เด้อ เอาในตู้
น้องจิมมี่นี่เจ้าเฮ็ดหยัง
ข่อยสิเข้ากล้องอยู่นี่
โอ้น้องจิมมี่รู้สึกว่าสดใสขึ้น
แม่
เนาะ
กราบสบายดีกราบสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่นับถือและฮักแพงพี่น้องเอ้ยอ่ามื้อนี้ก็ทางบ่าวนะก็เดินทางมาทาง บ้านหัวพายพี่น้องเนาะกับทางบ้านน้องจิมมี่เนาะกับทางบ้านประตูพายพี่แหละพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวนะก็มาครั้งแรกพี่น้องเนาะกับทางบ่าวนะก็มากับทีมงานพี่น้องเอ้ยก็หลายคนอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะก็สิได้พาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปโอ้ไปล้มทั้งน้องจิมมี่ก่อนพี่น้องเนาะไปทางเฮือนเพิ่นพุ่นเลยพี่น้องเอ้ยโอเคพี่น้องเพื่อบ่ช้าเสียเวลาไปกันเลยพี่น้องเอ้ย
สบายดีน้อง
งามกว่าเก่า
สบายดี
สบายดีพี่น้องเบิดสุหมองสุบอน
สดใสขึ้นเลยน้องจิมมี่คุณน่ะ
ชุดชุดไทยแท้ กินข้าวก็ยังไม่
กินข้าวกับหยังน่ะ
ไข่
โอ้จำเพาะหน้าตาคือไข่พอล่อม
กินกับไข่
กับไข่
เกี่ยวข้าวได้บัดนี้เนาะ โอ้แสดงว่าซุมอ้ายนี่มาเป็นกำลังใจให้เด้
แม่นบ่
แม่ บ่ได้เกี่ยวซอยก็มาเป็นกำลังใจให้ก็ดี
สบายดีเด้อจิมมี่
สบายดี
กิมมี่
จิมมี่บ่
จิมมี่
อ๋อ
จิมก็ได้จิมมี่ก็ได้
ไปนั่งคุยกับลาเลยเป็นหยังจ้ะ
แม่น
นั่งเคียงข้างเราบ่
โอ้ย
โอ้นั่งเคียงข้างแล้วโปรโมท ช่องเจ้าของไปเลย
เสีย <laughs> โอ้ยเสียย่านกล้องแล้วหลายหลายกล้องอะไรเนาะ
น้องจิมมี่ย่านกล้องบ่
<laughs> ย่านคนหลายกว่าเนาะจิมมี่เนาะ
จะย่านคนบ่ คือสิบ่ย่านเนาะ
งานยังคนคือกันเนาะ
อันนี้เราบ่ย่านคนคือกันเราอ่ะ บ่ย่านหรอกเราอ่ะ
แบบอัน
เกี่ยวได้จังให้เข้ามื้อนี้
อ้าวก็บ่ได้เป็นไห้ดอกก็เมื่อวานนี่ก็เกี่ยวไปแน่แล้วเพราะว่าวานนี่ตอนนั้นแหละคนน่ะ เลยบ่ได้เกี่ยวเกี่ยวหน่อยเดียวตอนเช้า
เอาเกี่ยวไปน้ำคนไปน้ำเนาะ
แม่น
ย่านฝนทำเด้
คืมอยู่ได้มื้อนี้กันเนาะ
จักมันสิลงมายามใด เกี่ยวจักคนล่ะเนาะ
สองสามคนเนี่ยสามคนเนาะ
บ่ได้จ้างคนบ่
บ่
จ้ะกับบ่มีเงินมีคำมีเกี่ยวแน่เนาะ <laughs> ก็เลยเกี่ยวเอาเอง
ได้นอนผู้เดียวนั่นอุ่นอยู่บ่
อุ่นแล้วนะมันสิเป็นหยังเนาะผ้าห่มอยู่เฮือนก็มี
ผมโตๆใส่เลยเนาะจิมมี่เนาะ
ผมกระโต
เห็นแล้วบ่อุ่นคือบ่ห่มกาคนบ่
แม่น
เขาก็ยังสิหาใหม่อยู่เด้ผ้าห่มกาคนกะ แม่นบ่
ก็ยังบ่ฮู้เนาะอันนี้ก็เนาะ ฟังไปก่อน
พังไปก่อน
ฟังไปเรื่อยๆมีคนถูกใจก็คุยเนาะจิมมี่เนาะ
แม่
หน้าตาซ้ำบ่บ่อยนี่พอสิใช้ได้อยู่บ่ เอาบ่บ่อยเนาะ
เอฟซีเดี๋ยวมักน้องจิมมี่นะน้องจิมมี่เป็นคนยิ้มเก่งเนาะ
จำพ่อแพทย์น้อยจำได้
แม่
แม่น
น้องจิมมี่เป็นคนยิ้มเก่ง
คนอารมณ์ดีได้น้องจิมมี่
นะ
แม่นอารมณ์ดี
ไผๆก็มัก
ได้ยังกินข้าวกินได้ยังกินข้าวกิน
กินกับไข่
กับไข่บ่ยอมป้าไข่เนาะกิมมี่
กับไข่
อู้ดีเด้อบ่บ่อยกินไข่เนาะมีประโยชน์เด้
โปรตีนหลายเนาะโอ้มาพ่อมานะ
แม่น บ่กินหลาย
ลมๆเนาะมื้อนี้
แม่น
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนใช่ปะ
เป็นไดอันบ่ได้นอนไห้บ่กลางคืน
บ่ให้ย้อนหยัง
บ่แล้วเนาะยันว่าย้อนไห้ดอกเนาะ
แม่นแม่นว่าแบบว่า
ไห้เศร้าใจหั้นนะ
เศร้าใจ
แบบว่าขี้คร้านเกี่ยวข้าวแล้วไห้แบบนี้นะ
อืม
บ่ขนาดนั้นบ่
บ่
โอ
จำว่าสามี
้ มีได้คนนอนไห้ก็ได้แต่ว่าเฮาสิบ่เว้าดอกเนาะว่าไผน่ะ
แม่น
คนนอนไห้คร้านเกี่ยวข้าว
<laughs>
แล้วแต่เขาดอก
บ่โอลีเองเคยบ่จักนี่เนาะ
ก็ถามน้องเพิ่นก็สิเว้าตรงหลายก็โพดพี่น้องเอ้ยเนาะ เอฟ ซี แปลเอาออกพอ
แม่นเพิ่นน่าสิรู้อยู่ดอก เอฟ ซี ก็ได้
จักคนเกี่ยวข้าวนะเจ้านะครอบครัวเจ้านะ
มีแต่ว่าถ้าว่าตาดองบ่ช่วยก็สองคนกับแม่ เพราะว่าอ้ายยังบ่ทันมาแต่เวียง
อืม
สองคนกงจองใกล้สิแล้วได้ดิเนาะข้าวแก่นะ
อ๋อ
แต่จักสิบก็นางกิมมี่แต่ละปีนี่ข่าวหน้าเจ้านี่
ก็ปีแต่เก่าก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยอะใส่ข้าวขาวแล้วมันบ่งามหากะปีนี้มันแบบอยากไคแหน่ก็ประมาณสามสี่สิบ
โอ้สาม
เราเปลี่ยนแนวเข้า
แม่น เพราะว่าอันนั้นก็หลายๆแล้วก็นาละซาวเด้หาก็เฮ็ดปีนี้
อืม
ว่าปีนี้ตั้งมันผลอย่างดีเนี่ยได้
ก็แม่น
แม่น
น้ำมันพอดิ
น้ำหลายบ่
แม่น
ฝนตก ฝนตกน้ำดีน้ำหลายก็เลยนั่นให้เขางาม
ก็บางบอนหั่นแหละเนาะ
แม่นบางบ่อนน้ำหลายก็ได้
บางบอนบางเขต
ยิ้มเก่งเนาะ
แม่นเราเป็นคนอารมณ์ดียิ้มเก่ง
กินกินข้าวว่ากินข้าวนั่นเมื่อเราข้าหาเสื้อนุ่งงามๆนุ่งบ่จักเมื่อกี้นี่เพื่อเอากล้องเด้นั่นแหละก็โสดแหละเนาะ
แม่น
เป็นชาวโสด
สิแต่งตัวตุ้มยบตุ้มหยาบคือเก่าบ่ได้เด้น้องจิมมี่ต้องแต่งตัวให้มันเท่ๆด้วยนะวัยรุ่นขึ้นใหม่เฮ็ดนุ่งเสื้อมากระแลงอีกคือเก่าบ่ได้มันผู้เฒ่าเป็นผู้สาวขึ้นใหม่แหละบัดนี้
แม่น แม่นเป็นผู้สาวขึ้นใหม่สาวส่ำน้อยสิบหกสิบเจ็ด
สิบหกปีเนาะปีนี้
การสิบหกสิบห้าสิบเจ็ดเนี่ยแหละ
คือบ่เข้าจักเทื่อคือว่ามื้อนั้นก็ว่าสิเข้าแล้วมื้อนี้ยังบ่เข้า นานเข้า
ฮอดปีมันน่ะ
เดือนใดก็ฮอดสิบเจ็ดนี่กิมมี่ <laughs> ลืมเหรอบ่ <laughs> เฮ็ดจังได้สิได้วันเกิดซั่น
อ่าได้ยินในแม่เราเว้าว่าเดือนหนึ่ง
โอ้ เดือนหนึ่งของทุกๆปีเนาะ <laughs> บ่ฮู้วันที่บ่
วันที่ก็วันที่เจ็ด
โอ้
วันพฤหัสเกิด
เออเกิดวันพฤหัส
เด้ก็จำได้อยู่เด้เนาะ
แม่น
เบาลิฮู้อยู่คนเกิดวันพฤหัสนี่ เบาลิเคยอ่านมาว่าเป็นคนงามในหุ่นดีเด้เพิ่นว่าหุ่นอวบคักคนงามแม่น
ยิ้มเก่งดี
อีกอย่างก็เป็นคนมักกินต้มไข่ มักกินข้าวกับไข่ไปใช่คนเกิดวันพฤหัสแสดงว่าเจ้ากินถึงมื้อมื้อนั่นนี่ ยิ้มมีช่างเว้าความซื่อเนาะ
แม่น
เจ้ามักบ่คนหยอก มักอีช่างบ่แม่นเด็กน้อยเจ้าว่านี่เด้อ เด็กน้อยได้จังมักหยอก โอ้เจ้าคือคือเหลียวเชิดแท้ บ่เหลียวเบิ่งกล้องอายจักดิ
ยังไก่กันเที่ยงเนาะกิมมี่
แบบมักโต้นมักเต้นนี่เจ้าแกงใช้ไก่อยู่บ่นี่ บ่แกงครับ โอ้เหลียวมาดีกว่า โอ้
เขินนี่เนาะ
เขินบ่ เขินหรืออาย
เขิน
ก็สะสมกันแล้วเนาะ
บ่บอยผู้บ่เป็นนางน้ำกิมมี่นางยิ้มอยู่คนเดียวอยู่
แม่นบ่บ่อยบิดเหล่าเหล่าอยู่เด้อพุ่น ไปนั่งพุ่นก็ได้โอ้ยบ่บ่อย
จักยานตาย
สองสามมื้อมานี่รู้สึกกันแบบสบายใจบ่
อืมก็สบาย
รู้สึก โล่งขึ้นบ่
อืม
โล่งใจขึ้นคือบ่คือแต่ก่อนเนาะ
แม่น
โอ้ก็อันนี้ก็เป็นความยินดีของน้องเพิ่น
แม่นแม่น
เพราะว่า ปัญหาได้ ออกจากหัวใจไปแล้ว
แม่
ว่าซั่นซะ อันนี้เขาก็บ่ได้เว้าได้ว่าปัญหาว่าใดนะ
แม่น
ให้แปลเอาเนาะ เอฟ ซี ก็ได้
เพิ่นก็น่าจะฮู้ดีเนาะ
แม่นแต่น้องจิมมี่ก็รู้สึกว่าเราก็มีสีสันขึ้น
ว่า
บาดนี้
หน้า
ตาก็บ่ล็อกแรกคือเก่าแล้ว
หน้าขาวๆวะ
แม่น
หน้าขาวๆใสๆเนาะ
หน้าขาวแล้วดิ เรา บ่แม่นเราเข้าสากแบตดูบ่จัก ไปสากแบตแล้วบ่มื้อนี้
อืมมันนี่ลิ้นโทรศัพท์บ่มีโทรศัพท์
ไปใช้แล้วโทรศัพท์จ้ะพี่ล่ะ
เราเอาคืน
โอ้
เจ้าของเขาเอาคืนแล้ว
โทรศัพท์น่ะเราเอาคืนแล้ว
โอ้
ตอนนี้เจ้าบ่ได้ใช้โทรศัพท์เลย
บ่
โอ้
บ่มีโทรศัพท์ดอก
สมพ่อจังสีเงาๆเนาะ
แม่
เอฟ ซี บ่ซื้อให้บ่เนาะ
แม่
เอฟ ซี น้องจิมมี่หลายเท่าใด
หลายคลิป เอฟ ซี น้องจิมมี่ฮะ
โอ้เฮากับคนหนึ่งได้นี่เป็นกับบ่ตามมาฮอดพี่แล้วมื้อนี้น่ะ <laughs> หมุนป่าหมุนเหล้ามาเนาะบ่น่ะเนาะเฮา
แม่
บ่กินฮอดเลยเนาะ แบบว่าบ่ได้คิดฮอดจักดี้เลยนะเนาะ
บ่
โอ
มันบ่มีความทรงจำให้จำแล้ว
้
อืม
บ่ได้คิดฮอดจักดี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
บ่ได้อยู่ในความทรงจำเลย
แม่น
memory เต็มแล้วน้องจิมมี่
แบบคือล้างเครื่องเลยแหละ
โอ
โอ
<laughs> แบบมันบ่มีหยัง้เลยแหละให้จำ
้โดย
ล้างเครื่องเลย
คือสิสะอาดคักเนาะ
อือ
สะอาดแหละล้าง
บัดนี้
โอ้ล้างเครื่องแล้วก็สะอาดแล้วบัดนี้นะ
เครื่องเนาะ แม่น
บ่มีความจำเต็มบ่
บ่มีนะ
คนหัวใจว่างเนาะตอนนี้
ว่างบ่ตอนนี้
อีกอีกจัก
ว่างบ่สี่ห้องเลยบ่ตอนนี้
อีกจักเดือนสิเปิดใจนี่นะจุมอาจจะมาถ่ายเปิดใจได้บัดนี้ ยังพังเบิ่งก่อนอีกบ่นั่นก็ได้
ถามมึงก่อน
ตอนนี้ยังพักใจก่อนเนาะจิมมี่
อืม
เราอ่าพร้อมสิล่างแล้วนี่เด้สิเจ้าก็ได้ <laughs> บอกโอลิวิทยาเปิดใจ
เปิดใจได้เนาะเปิดใจคนงามป่านนี้ให้โอ้ย เอฟ ซี แตกวุ่นๆแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้เบาหลีก็ว่าโพดเนาะ
เอื้อยจะไปไสซะ
มันไปกรุงเทพเลย
ไปกรุงเทพแล้ว
แม่น
ข้ามไปฝั่งไทยแล้ว
ไป
เจ้าบ่คิดอยากสิลงไปหาเงินหาคำนำเอื้อยบ่
ไปแต่ก็ยังบ่มีบัตร
โอ้
ก็
ถ้ามี
ถ้าพังเบิ่งเงินถ้าว่าเอื้อยเพิ่นเฮ็ดงานแล้วก็ทันได้ก็บางทีเพิ่นฝากมาจะได้เฮ็ดจะได้ไปก็อยากไปอยู่
อืมอยากลงไปไทยอยู่
อีกอย่างก็แม่บ่มีผู้อยู่นำก็ยังคิดฮอดแม่พร้อมอยากไปก็
อื ม แม่คิดฮอดแม่อยู่
แม่น
ตอนนี้นะมีแต่กิมมี่นี่บ่อยู่กับแม่นี่
แม่นกับหลานสาวแล้วก็หลานน้อยอีกผู้หนึ่งแล้วผู้หนึ่งก็เมือบ้านแล้ว
โอ
ถ้าผู้นั้นอยู่ก็เป็นสองสามคน
้ เพราะว่าบอนอยู่นี่ก็เปรี้ยวซ้ำเนาะ
อืมแต่ก็เราเคยอยู่แล้วก็แบบเราชินแล้วเราก็บ่ย้านดอกเรื่องย้านน่ะ
อืม
ไฟฟ้าก็บ่มีบ่นี่นะ
บ่บ่มี
ใช่ยังใส่กลางคืนมานี่
มันมีไผไฟโซลาร์เซลล์อันน้อยน้อย
อ๋อใส่แผ่นโซลาร์เซลล์
คิดว่าใช้ไผตะเกียงนะ
เป็นสาวตะเกียงน้อยได้เนาะ
อืมยังควันมันอุดตาดำนะ
กองตะเกียงเอ้าเบาดี
คือสมอยสิแท้เบาอีหลีบัด
เงียบเลยเบาเลยแม่
เป็นอยากนอน
อยากปั่นอย่างเดียวเลยเบาดีนะ
แม่นอนบ่เต็มตื่นคืนนี้นอนครึ่งหนึ่งแล้วตื่นก่อนแล้วบ่เต็มปานใด
อืม
เป็นหยังเฮ็ดเวียกหยังจังนอนบ่เต็มที่
จักว่ะ
สีขาวบ่
แบบว่าเฮาคิดว่าตื่นมานี่ต้องมาหาน้องจิมมี่ก็เลยตื่นเต้นจักหน่อยนะ
คิดไว้ก่อนบ่จัน
เอ้าหนูต้องคิดไว้ก่อนแหล้วแต่ละมื้อเขาต้องวางแผนเด้จะไปไสไปไสโอ้ทวนทีมงานมื้ออื่นต้องไปหาน้องจิมมี่นอนบ่ค่อยหลับปานใดนี่ว่ะ
เออ อืม
บ่เต็มตื่นเต็มอิ่ม
เกินเนาะเห็นว่าก็เกินไป
เพิ่นคิดหลายเพิ่นสิได้มาหาคนงามเพิ่นคิดเบิดคืนโอ้ยบ่โอลิ
ฝันมาก่อนนะติ
แม่น
เป็นได้เด้จะเปิดใจน้องจิมมี่บ่
แม่นพันพันได้อยู่คนนั้นจะถอดร่างแต่ละคนถอดร่างทำหนังบ่ได้เลย
บ่ได้เลยเนาะ
น้องจิมมี่ก็ย่านทั้งมวล
บ่บอยก็ไปยืนได้เลย
บ่บอยไปยืนในน้องเพิ่นแนมบ่
เออ
มีแต่พอแผ่น้อยนะอยู่ คอยก็ยืนอยู่
แบบว่า เอฟ ซี ถ้าท่านใดที่อยากช่วยน้องจิมมี่ซื้อโทรศัพท์ให้น้องก็ได้ได้นี่เนาะ
แม่นแม่นแม่น
ให้น้องเพิ่นมีโทรศัพท์พอได้ติดต่อไปทางเอื้อยเพิ่นว่าซั่นซะ
พอบ่เหงาเนาะ
เพื่อทีมงานอยากโทรมาก็แค่นี้ติ
แม่น
ว่าอยู่เพื่อนอยู่บ่มื้อนี้พอจะได้เข้ามาสัมภาษณ์เพราะว่า
พอแผ่น้อยเนาะ
นั่นเนาะ
พอแผ่น้อยเป็นคนที่โทรมา
แม่นบ่ตุ
แม่นอยู่ได้ตู้เอ้ยอันนี้นั่น้คือมาถึงเพิ่นบ่อยู่นี่ก็ยากแล้วเพิ่นบ่มีการช่องทางการติดต่อ
โอ ย อยู่ให้อยู่นาช่ำบ่ติ
แม่นนะ
อยู่ไร่อยู่นา
ถามพอแผ่น้อยโลด
เทื่อเราไปหาหน่อไม้หน่อมัน
แม่น
มาบ่พบบ่พ้อเนาะ
เลย
เห็นแต่เฮือนเราแล้วเนาะมาก็ได้
แม่น
บ่ธรรมดาได้นี่
ก็สิบ่มีคนขาดดอกอยู่ในเรือนเพราะว่างัวควายเด้
โอ้
เขานานก็บ่มีขาดดอก ถ้าน้องไปกับแม่อยู่ถ้าแม่ไปก็กับน้องก็มีหลานอยู่
มีหลานอยู่ เจ้าก็เคยไปอยู่บ่หาหน่อไม้หน่อมันก็
ไป
ไปเนาะ
ห้วยก็ไกลอยู่บ่กี่มีหรือใกล้บ่แถวนี้
ก็แถวนี้ก็บ่ได้ไกลดอกใกล้ๆ
อืม
เออ
แนมไปก็เห็น
เนี่ยไปก็เห็นไปหาแถวห้วยนี่บ่
แม่น
มีน้ำในห้วยเนาะมีปูมีปลาอยู่บ่
คือแนม คือแนมแต่บ่บอยแท้ บ่บอย เป็นนั่งรอน้องเพิ่นแนมน่ะ
นั่งเก๊กพุ่นเก๊กพี่อยู่เนาะ
แม่น
เออ
ไม่ธรรมดาเลยบ่อย
น้องเพิ่นก็แนมแหล้ว
บ่แนมมาหากล้องเฮาเนาะบ่น่ะเนาะ
แม่น
แนมแต่บ่บอยผู้เดียว
เฮ็ดปิ่นข้างใช่บ่
บ่บ่อยยกสองนิ้วสามนิ้วเรื่อยว่าทางหน้าวะ
แม่พอแผ่น้อย
น้องเพิ่นนี่เป็นคนแบบยิ้มเก่งมันเป็นตาถ่ายเนาะเป็นตาอยากถ่ายได้ เอ้าถ่ายคนยิ้มคนหัวถ่ายคนขี้ไห้มันบ่อยากถ่ายได้เบาเลย
แม่นนะ
เมื่อยเนาะค่อยนำได้ โอ้
ยิ้มมีแต่ยิ้มได้แล้ว
จักเทื่อแล้วนี่อันกับเบ้านะกับอันแม่น้องเพิ่นมาถ่าย
แม่น้องมินตา
ครั้งแรก
โอ้
ครั้ง
เลย
ยครั้งแรกเลยได้
แรกบ่นี่
ครั้งแรก โอ
นี่น่ะ
โอ้
้
น้องเพิ่นก็ยิ้มดีเนาะ
แม่นแล้ว
แม่
ครั้งแรกก็ได้
มาครั้งแรกก็ยิ้มแย้มแจ่มใสจนบ่จื้อเพิ่นมาทักเพิ่นเมื่อกี้นี่
บ่ฮู้ซ้ำว่าเป็นน้องจิมมี่
แม่น
อืม
ก็เลยลงไปพูนย่างกายกลับขึ้นมาอีกได้นี่น่ะ
<laughs> อืมมีแต่บ่อยๆแล้วเราลอยมาเรื่อยได้แถวนี้
โอ้
มีแต่พอแผ่น้อยแล้วมาหาน้องจิมมี่บ่อย
เห็น เห็นเพิ่นในคลิปเพิ่นแล้วจังตามมานี่ก็ได้
เชื่อว่าวันนั้นบ่บ่อยเอ้ย อ่านแตนต้นแม่จะละ
เกี่ยวข้าวแตนตอดบ่
แม่น
แม่นแล้วแต่ลายได้ในป่าเขา แต่น้อยๆหั้นนะ
แม่น หญ้ามันรกมันแฮ่งหลายเนาะ
ต้องทางแล้วหยาก็ได้
ถางบ่
แม่น
รกบ่หญ้าในนานี่ก็ได้ รกเนาะ
มันโหงอะไรหยาเนาะ
อืม ไปว่างัวควายหลายอยู่ก็บ่ได้เกี่ยวจักดีเนาะ
<laughs> บ่
นี่ว่ามีแม่น้องมินตานั่งนำด้วยดิพ่อแพทย์จังว่ายอมบานนี้นี่
โอ้
แต่พอแพ้เนี่ยโอ้ยบ่ได้ยอมเจ้าจังนี้
แต่ละมื้อก็คืออันตื่นมานี่ต้องนึ่งข้าวไว้แล้วลงเกี่ยวข้าวเนาะเจ้าเนาะ
อ้า
บ่ได้นึ่ง
เอ้าเฮ็ดจะได้จ้ะ
ลานหนึ่ง
โอ
ด้านหนึ่ง
แม่
้
จากมุ้งลงเกี่ยวข้าวเจ้าตื่นมา
ก็ตื่นมาก็ลงไปโลดลานเป็นผู้หนึ่ง
จากมุ้งเราจะตื่น
ก
ตื่นสวยอ็ยู่บ่
ประมาณ ห้าโมง
ห้าโมง
โอ้ตื่นแต่เช้าเลยเนาะ
ลงเกี่ยวข้าวเลย
อืม
ห้าโมงก็ถือว่ายังอันนั้นสลุ่มสลัวอยู่ได้สำอัน
แม่น
ช่วงนี้ค่ะเนาะ
อืม
แม่น เราตื่นแต่เช้าเด้นี่
ตื่นแต่เช้าบ่นะ
แม่นห้าโมง
เออบ่
บ่แพ้น่ะ
ก็บ่ได้เช้าเนาะก็มันแจ้งจะปากมันได้ทางนี้นะ
อืม
อืม
ก็แจ้ง
โอ้ยอย่าไปเปรียบเทียบใส่เจ้าเถอะพ่อแพทย์เอ้ย
โอ้
เปรียบเทียบใส่เจ้าเนี่ยคู่ทั้งโป่งพุ่นแหละ
แม่นจะพูดทางโป่งพุ่นแหละเอาสัญญาณเด้บ่แพ้น ไปบ่แพ้นก็ได้
บ่บ่อย
อยากลงเกี่ยวข้าวได้นี่เนาะ
อ่าเห็นบ่
เอาบ่อยๆได้ลง
บ่บ่อยเราบ่ได้นั่งอยู่พุ่นเลยแล้วเดียวเบิ่งกล้องแล้วบัดนี้
เลีเออเลียวไปทั้งพุ่นคือเก่าหาเด้หาน่ะปินหัวปิน
แม่
แล้วเหลียวหาบ่บ่อยเนาะ
แม่นเป็นแบบนี้เลย
นั่งมานั่งทั้งค่อยบิบ่บ่อย
เราเลือกคนแล้วว่าสิเอาลงไปเกี่ยวข้าวนำไหน
แม่น
เออ
แม่น
ทรงสิเกี่ยวเก่ง
เกี่ยวเก่ง
แม่น
มาบ่อย
เคยเกี่ยวบ่เป็นมีแต่พอแผ่น้อยเลยเกี่ยวเป็น
อ่า
พอได้อยู่พอแผดก็ถ้าบ่เกี่ยวข้าวเนาะ
ถิ่มใส่เดี๋ยวพอแผ่นน้อย
เฮาก็เคยเฮ็ดไร่นาเนาะ
เนาะ
แม่นแล้ว
เก่งได้พอแผ่น้อยนี่โอ้ยบ่ธรรมดา
พอได้อยู่ เฮ็ดไร่ไถนา
แล้วล่ะบ่พอแฝดเจ้าเกี่ยวข้าวน่าจะ
นั่งให้อิงตัวเว้ย
ยังเพิ่นก็หาสิลงมือมื้อนี้
จะหน่อยรับได้นี่
โอ้
เจ้าก็บ่ลงมือเลย
มันขี้คร้านบ่แม่นนะ
ใช่ว่าสิมาเกี่ยวใส่น้อง
เกี่ยว
หลังจากเรื่องเล่าวมันจบนี่ก็คือมีตั้งแต่ทั้งไอ้บ่าวลาวพาเพิ่นผู้เดียวบ่ที่เพิ่นเข้ามา
จิมมี่
แม่
เออชุมเฮาก็ เป็น คนที่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
พอดีฮะก็มาพ่ออัน
คำว่าจะว่าเป็นคนที่สองกับมันเฮาเข้ามาหลายเนาะ
หลายจักสิจักให้สิให้ไผเป็นคนที่สองนะ
แม่
พอแผ่น้อย
เพราะว่าจะคนนี่เข้าพร้อมกันเลย
แม่น จะได้แย่งอันดับกันได้นี่
แม่
เข้าพร้อมกันทีเดียวหกคนเลย ว่ายันเสียเวลาน้องเพิ่นสิลง
แต่เฮานี่
แม่น
เกี่ยวข้าวเกี่ยวนะ
บางบางคนน่ะสองเครื่องไหนเครื่องหนึ่งถ่ายช็อตได้เครื่องหนึ่งน่ะ
เอาเป็นคนถือ
แม่น
มีได้คนแบบนั้นน่ะ
มีอยู่
มีมีมี
แม่นแม่น
มีอยู่เลยเพิ่นอยากได้หลายหั่นนะ
เออโหดน่ะ
แม่น
จะมาคนโหดอยู่บ่ น้องจิมมี่หัวอยู่หั่นหยอกน้อยหนึ่งหัวหยอกน้อยหนึ่งหัว
แม่นแล้วเป็นคนอารมณ์ดีเด้ พอหน่อยหนึ่งแล้วก็หัวแล้ว
เจ้าบ่ใหญ่คุยแต่มึงเคยใหญ่อยู่บ่คุย
มันก็ง่าย
ยานมันต่ำบ่
มันชนนั่นบ่
มาเพลงเพลงนี่บ่
แม่นเก็บได้คุยต่ำ เอ้าเวลามันได้ลูกแฮงเนาะ
มันซน โอ้มันชนน่ะแล้ว
แม่น
ฮู้อยู่
โอ้
โอ้
ว่ามันชนก็บ่ไปหา
ย
เอาก็หลีกเลยเนาะจิมมี่
ก็หลีกอ้าวเห็นว่าก็ใหญ่ปานนี้นี่เนาะ
เออ เห็นว่าแล้วมันได้
ควายจักโตก็จิมมี่
ก็ประมาณห้าตัว
โอ
เอ้อ
หลายแล้วเนาะ
หลายไว้หาตัว
ก็บ่แม่นควายเจ้าของดอกควายน้องกับ
คุยน้อง
เอาควายเขามาเลี้ยง
เออ เลี้ยงให้เขาเจ้า
เพิ่นจ้างบ่หรือว่ามาเลี้ยงให้แบบปัน
เอาลูกมันเลี้ยงเอาลูก
เออเลี้ยงเอาลูกมัน
เลี้ยงเอาลูก
เลี้ยงเอาลูกควายเลี้ยงจักปีแล้วล่ะได้แล้วบ่ลูกมันน่ะ
ก็หาก็ได้หาก็เลี้ยงบางปี
บ่เดือนหกนี้
อืม
อืมถือว่าโอ้ยโดนได้เพื่อสิได้ลูกเนาะ
แม่
สองปีพุ่นมาจากควาย
บ่แบบปีละลูก
โอ้ปีละลูก
เลี้ยงควายพายกับปีละลูก
อืม
บางคน
โอ
ถือว่า
คือว่าส้องสามปีได้ตัวหนึ่ง
มันแม่นควายเจ้าบ่จะเลี้ยง
มันก็คือกันกับงัวนี่แหละควายก็
โอ
ควาย้คน
อืม
มันอยู่ในบางคน
คุยผู้อื่น
คือคือได้ถี่เนาะ
แม่น
มันก็คือกันกับงัวแหละ
ปกติ ปกตินี่บางโตนี่สองสามปีผู้ใดควายนะ
แม่นสองปี
บ่มันก็ปีละลูกคือกัน
บางโตนะ
คือกันกับงัว
คือกันดูคือกัน
คือได้นำเพื่อนหะ
แล้วแต่เฮาคันเฮาผูกมันหลายมันบ่ได้
ฮะ
สองปีเทื่อหนึ่งหรือว่า
ไปหาเลาะมันก็บ่ได้
ทำควายเจ้าบ่ได้ปล่อยเนาะ
โอ้ยทุกปีเลย
ปล่อยบ่
เออสองปีพุ่นน่ะ
ควายเจ้าน่ะมันบ่เป็นตาละว่า
ขายเอารถพอแผ่ได้ควายเจ้านะ
ควายบ่งามไปซั่นน่ะ
นั้นต้องขาย
มันก็อยู่นำผู้เลี้ยงมั้ง
ฮะ
แม่นกำควายงามมัน
นี่
มัน
ก็ได้ลูกที
โอ
มันบ่มี
เขาลุงก็
้จั่งซั้นบ่
บางทีก็สองปีสามปีก็ได้เทื่อหนึ่งก็มีแหละ
เออ กำควายบ่งามก็นั่นได้ลูก
อ๋อ
แถวลุงเขาเลี้ยง
โอ้มันเป็นแนวนั้นเนาะ
เออมักเลาะเรื่อยมักบ่เลาะเรื่อยเด้
คักจะได้พันน่ะควายจิมมี่เอามาเลี้ยงนี่เนาะได้ลูกคูปี
แม่น
มันก็ได้ขายไว้ตัว
ควายงามเฮ้ย
แม่น
คือเจ้าของคนเลี้ยงเลยเนาะ
ควายงาม
ไม่เลี้ยงบ่เลี้ยง
งาม แบบไผได้เมียงามก็ได้ลูกดุไปซั่นแหละ
เห็นบ่
พอแพทย์ได้แล้วได้ภาพเดียวสองเลย
เออธรรมดา
โหดอะ <laughs> ติ๋มจะได้พ่อแพทย์ผู้ใดก็ได้
แต่ธรรมดาที่ไหนกัน
พ่อแพทย์เป็นตัวท็อปตอนนี้
อืมแต่ทับในในค่ายนี่ของน้องคนนี้
ข่อยอยากเมื่อได้ข่อยนะ
โอ้แม่น้องมินตาสิกลับแล้วบ่นี่
โดยข่อยสิได้กลับ
โอ
เออ
ปะก่อนนะเด้อวันนี้นะเด้อ
้บ่าวนักกะทิ กลับพร้อมกันเนาะ
กลับแล้ว กลับแล้ว
โดยโดย
เดี๋ยวว่าสิให้เมียกลับก่อน
บ่ <laughs> เมียบ่ปล่อยไว้ดอกบัด
<laughs>
โดยสบายดีเด้อกิมมี่เด้อขอบใจละลายๆโดยสบายดี
โดยสบายดีเด้อกลับปะก่อนมัน
โอ้ทางทีมงานพวกเขาก็ยังไม่ได้กลับ
แม่น
ดีนะ
ทางทีมงานพวกเขาอยู่ดน
โดยโดย